สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
โดยไม่ต้องสัมผัสมันในระยะใกล้ ถังซานรู้สึกได้เลยว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งกว่ากูรีอย่างไร้ขีดจำกัดในแง่ของการควบคุมเวลาท้ายที่สุด นี่คือผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดที่ต่ำกว่าระดับเทพของเผ่าพันธุ์จระเข้กาลเวลา เขาจะต้องมีพลังอย่างมากในการควบคุมกาลเวลา และรู้สึกเหมือนว่าเขาควรจะอยู่ในระดับสูงสุดที่ระดับ 9 เมื่อจับคู่กับมหาอำนาจสูงสุดของปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดง พวกมันก็เป็นการผสมผสานที่ทรงพลังมากจริงๆ น่าเสียดายที่คนที่พวกเขาพบคือการจับคู่กันของถังซานและเหมยกงเจอ ในการแข่งขันรายบุคคลถังซานรู้สึกว่าแม้ว่าเขาจะแพ้การแข่งขันมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรดังนั้น เขาจะไม่ยอมให้ตัวเองแพ้ในการแข่งขันประเภทคู่ส่วนใหญ่เป็นเพราะเขาไม่สามารถปล่อยให้เหมยกงจือแพ้ได้ เขาจะปล่อยให้เหมยกงจือคนที่เขารักรู้สึกเจ็บปวดและเศร้าได้อย่างไร ถังซานเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่ในพริบตามีแสงวาบและคู่ต่อมา เขาก็หายตัวไปในอากาศการส่งกำลังเปิดตัวโดยตรง คู่ต่อมาเขาก็มาถึงหน้าจระเข้กาลเวลาอันทรงพลังใช่เขาจะตัดเข้าสู่ช่วงการควบคุมเวลาที่อีกฝ่ายเปิดไว้โดยตรง ชั่วขณะต่อมาเขาก็แวบเข้ามาในสนามประลองทั้งร่างกายของเขาดูเหมือนจะหยุดนิ่งและเขาก็ตกลงไปในโลกที่เวลาไหลไปอย่างช้าๆ เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายตรงข้ามได้ศึกษาพวกเขามาก่อนแล้วดังนั้น ทันทีที่ฝ่ายตรงข้ามที่มาจากเผ่าพันธุ์จระเข้กาลเวลาเข้ามา มันก็ขยายขอบเขตการควบคุมเวลาของมัน ในเวลาเดียวกันแสงดาบที่เหมือนสายฟ้าก็ฟาดลงมาจากอากาศทันที มุ่งตรงไปที่หัวของถังซานและฟันเขาตรงกลาง แต่ในขณะนี้ผู้เข้าแข่งขันจากเผ่าพันธุ์จระเข้กาลเวลาก็มองเห็นแสงสีม่วงสองดวงใช่แล้ว แสงสีม่วงพุ่งออกมาจากดวงตาของถังซาน ในแง่ของความแข็งแกร่งทางสายเลือดถังซานไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดอย่างแน่นอน แต่ในแง่ของความแข็งแกร่งทางพลังจิต เฉพาะผู้ที่มีคุณลักษณะทางพลังจิตที่บริสุทธิ์เท่านั้นที่สามารถแข่งขันกับเขาได้ ในแง่ของจำนวนรวมที่บริสุทธิ์พลังจิตของเขาไม่ใช่สิ่งที่สามารถประเมินได้จากจุดสูงสุดของระดับที่ 9 อีกต่อไป เนตรปีศาจสีม่วงนี่คือผลกระทบทางจิตใจ ผู้เล่นจากเผ่าพันธุ์จระเข้กาลเวลาไม่เคยคาดหวังว่าสิ่งมีชีวิตที่ต่อสู้แบบเผชิญหน้าในเกมก่อนหน้านี้จะมีพลังจิตที่แข็งแกร่งเช่นนี้ เราควรจะรู้ว่าในการต่อสู้ครั้งก่อนๆถังซานไม่เคยใช้ความสามารถใดๆที่เกี่ยวข้องกับพลังจิตเลยในขณะเดียวกันความแข็งแกร่งทางพลังจิตของเผ่าพันธุ์จระเข้กาลเวลาก็สูงมากเช่นกันดังนั้นจึงไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องทนทุกข์ทรมานในเรื่องนี้ไม่มีการเตรียมป้องกันเลยในระยะใกล้เช่นนี้ผู้เข้าแข่งขันของชนเผ่าจระเข้กาลเวลารู้สึกราวกับว่าทะเลแห่งจิตวิญญาณของพวกเขาถูกกระแทกอย่างแรง และสมองของพวกเขาก็ว่างเปล่าไปชั่วหนึ่งและความช้าดั้งเดิมของการใช้การควบคุมเวลาก็หายไปในขณะนี้การฟันดาบเหนือศีรษะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของเวลา ทั้งสองร่วมมือกันมาเป็นเวลานานและมีความเข้าใจโดยปริยายดังนั้นเมื่อพวกมันใช้การเปลี่ยนแปลงของเวลาให้ช้าลงมันก็จะเร่งความเร็วของแสงดาบปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงด้วยในเวลานี้เวลาได้เปลี่ยนไปเมื่อการควบคุมหายไปอย่างกระทันหันและแสงดาบก็ดูเหมือนจะช้าตามธรรมชาติในขณะนี้ร่างที่มีแสงสีเงินและผมสีฟ้านกยูงยาวปรากฏขึ้นด้านหลังปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดง รอยแตกของอวกาศดูเหมือนจะระเบิดอย่างกระทันหันกลายเป็นแสงสีเงินหลายสิบดวงและกวาดไปทั่ว แม้ว่าถังซานและเหมยกงจือจะไม่ได้ตั้งใจให้ความร่วมมือแต่เหมยกงจือจะพลาดโอกาสดีๆเช่นนี้ได้อย่างไรในเมื่อถังซานตัดเข้าสู่ขอบเขตของการควบคุมเวลาของคู่ต่อสู้ทันทีจากนั้น ใช้การช็อกทางจิตวิญญาณของเนตรปีศาจสีม่วงเพื่อทำลายการเชื่องช้าของเวลา การโจมตีและช่วยเหลือศัตรูนั้นมีประสิทธิภาพมากกว่าการช่วยถังซานต้านทานแสงดาบโดยตรง ถังซานไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมองแสงดาบที่ตกลงมาเหนือหัวของเขาเพียงก้าวเดียวเขาก็เข้าใกล้ผู้มีอำนาจแห่งเผ่าพันธุ์จระเข้กาลเวลาแล้วฝ่ามือขวายื่นออกไปเบาๆและฝ่ามือของเขาก็กดไปที่หน้าอกของคู่ต่อสู้ก่อนที่คู่ต่อสู้จะสัมผัสได้ ในที่นั่งผู้ชม เขากำลังใช้มันใช่นั่นเขากำลังใช้มัน เหมาเหวินหวูตะโกนแทบจะในทันทีขณะที่ตะโกนเขาก็หันกลับไปมองพ่อของเขาที่อยู่ข้างหลังเขาตอนนี้ฝ่ามือนี้ที่เขาพ่ายแพ้ได้กลับมาสู่เวทีนี้อีกครั้งแล้ว แสงดาบเหนือหัวของถังซานเกือบจะกระทบกับหลังของเขาโดยแทงเข้าไปด้านข้าง แต่ปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงไม่มีโอกาสควบคุมแสงดาบ ดาบยาวในมือของมันฉายแววอย่างต่อเนื่องกลายเป็นรังสีดาบเพื่อทะลุรอยแตกอวกาศที่เกิดจากเหมยกงเจอด้วยขนนกยูงของเธอชั่วขณะหนึ่งคลื่นอากาศกิ้งไปในอากาศและทั้งสองฝ่ายแทบจะผลักดันการต่อสู้ไปสู่ระดับสูงในทันทีในอีกด้านหนึ่งฝ่ามือของถังซานกดไปที่หน้าอกของคู่ต่อสู้โดยตรง พูดตามตรง หากคู่ต่อสู้ไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งจากเผ่าพันธุ์จระเข้กาลเวลา ถังซานก็จะไม่ใช้เนตรปีศาจสีม่วงของเขาอย่างง่ายดายท้ายที่สุดมันก็เป็นหนึ่งในไม้เด็ดสำคัญเช่นกันยิ่งไปกว่านั้น มันเป็นความสามารถที่ไม่ง่ายที่จะอธิบายจากมุมมองของสายเลือดล้วนๆแต่ทว่าพลังสายเลือดของจระเข้กาลเวลาที่อยู่ในจุดสูงสุดของระดับที่ 9 ที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นสิ่งที่เขาไม่ควรพลาดสิ่งนี้ดีกว่าเราให้กูเรพัฒนาระดับของเขามากเมื่อเขาต้องการปรับแต่งวัตถุสัญญาณกาลเวลาอวกาศครั้งต่อไป เขายังต้องการมีการควบคุมเวลาที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเพื่อที่วัตถุสัญญาณกาลเวลาอวกาศจะมีพลังมากขึ้นดังนั้นเขาจึงอยากจะใช้เนตรปีศาจสีม่วงมากกว่าปล่อยให้ตัวเองมีโอกาสเข้าถึงคู่ต่อสู้เมื่อเปรียบเทียบกับการป้องกันของช้างแมมมอธการป้องกันของจระเข้นั้นอยู่ในขั้นที่ง่ายกว่ามากและไม่จำเป็นต้องใช้การเคลื่อนย้ายในพริบตาผ่านการแปลงร่างของนกยูงความสามารถในการกลืนกินของแสงสีทองไรเกอร์ก็ถูกเปิดใช้งานโดยตรง และในเวลาเดียวกันกระแสพลังงานหยินและพลังงานหยางก็ถูกเทลงในร่างกายของคู่ต่อสู้โดยตรง พลังจิตของผู้เข้าแข่งขันจากเผ่าพันธุ์จระเข้กาลเวลา ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งเช่นกันดังนั้นมันจึงใช้เพียงวินาทีเดียวเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไป เขาสามารถควบคุมร่างกายของเขาได้อีกครั้งแม้ว่าสติสัมปชัญญะเพิ่งฟื้นคืนมาก็จะต้องใช้เวลาเปลี่ยนอีกสักครั้งเพื่อเปลี่ยนอัตราการไหลของเวลาแต่ทว่ามันก็สายเกินไปฝ่ามือของถังซานกดลงบนหน้าอกก่อนหน้านั้นแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับปีศาจทั่วไปการป้องกันของจระเข้กาลเวลาค่อนข้างดีและเกล็ดบนร่างกายของมันจะสร้างการป้องกันที่ทรงพลังโดยตรงเมื่อมันถูกกระตุ้นน่าเสียดายที่สิ่งที่ต้องเผชิญคือสายเลือดระดับหนึ่งของพลังแสงสีทองไรเกอร์ พลังการกลืนกินอันทรงพลังเริ่มกลืนกินพลังของสายเลือดของมันทันทีไม่ต้องพูดถึงความจริงที่ว่ามันได้รับการสนับสนุนจากลมปราณเฉียนเทียนซึ่งมีความสามารถในการกลืนกินสายเลือดของมันเอง พลังงานหยินและพลังงานหยางถูกฉีดเข้าไปและรัศมีลมหายใจของพลังงานหยินและพลังงานหยางทำให้การเต้นของหัวใจ ของผู้เข้าแข่งขันจากเผ่าพันธุ์จระเข้กาลเวลาเพิ่มขึ้นเกือบ3เท่าในทันที การเต้นของหัวใจที่รุนแรงทำให้ปริมาณเลือดเพิ่มขึ้นในทันทีและความแข็งแกร่งของสายเลือดก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน มันอยู่นอกเหนือการควบคุมแล้วความโกลาหลภายในร่างกายของถังซานทำให้ดวงตาของผู้เข้าแข่งขันจระเข้กาลเวลาได้โผล่ออกมาจากเบ้าของเขาเวลาที่เปลี่ยนแปลงรอบตัวหยุดลงทันทีที่ปรากฏ ขอโทษ เสียงของถังซานดังก้องอยู่ในหู ก่อนที่เผ่าพันธุ์จระเข้กาลเวลาจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวก็ระเบิดออกมาอย่างแรงสูงสุด และหัวใจอันทรงพลังของมันก็ระเบิดออกมาภายใต้การเต้นอย่างรวดเร็ว ช่องทวารทั้ง7มีเลือดออกในเวลาเดียวกัน บุคคลที่แข็งแกร่งจากเผ่าพันธุ์จระเข้กาลเวลาจ้องไปที่คู่ต่อสู้ตรงหน้าอย่างว่างเปล่าจากนั้น มันก็รู้สึกว่าสายเลือดในร่างกายของมันถูกกลืนกินและดูดซับโดยคู่ต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง วินาทีต่อมาด้วยเสียงคำรามอันรุนแรงร่างของผู้เข้าแข่งขันจระเข้กาลเวลาก็ระเบิดออกไป กลายเป็นหมอกเลือดและกระเด็นไปทุกทิศทุกทาง แสงสีทองไรเกอร์ส่องสว่างปกคลุมร่างกายของถังซาน เพื่อที่จะกลืนกินมันให้เร็วที่สุด เขาต้องใช้วิธีสุดโต่งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เข้าแข่งขันจระเข้กาลเวลาเปิดเผยความสามารถของมัน และเขาเองเลือกที่จะฆ่าคู่ต่อสู้ของเขาโดยตรงและฝังร่องรอยทั้งหมดไว้ ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเร็วมาก ตั้งแต่เริ่มเกมถังซานก็ตัดเข้ามา ดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยแสงสีม่วง และเขาก็แตะด้วยมือขวาจากนั้น อัตราการไหลของเวลาโดยรอบก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง ในขณะนี้เหมยกงจือในอากาศและปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงยังคงต่อสู้กัน ผู้เล่นที่แข็งแกร่งจากเผ่าพันธุ์จระเข้กาลเวลาที่อยู่ด้านล่างก็ถูกฝ่ามือของถังซานสังหารและกลายเป็นหมอกเลือด รวมทั้งหมดแล้วใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที ใบหน้าของถังซานเปลี่ยนเป็นสีแดง ร่างกายของเขาแกว่งไปมาเล็กน้อยและเขาก็หายใจเข้าลึกๆ เพื่อที่จะระงับพลังที่เดือดพล่านและสายเลือดในร่างกายของเขาโดยปกติแล้ว พลังลมปราณและพลังสายเลือดในร่างกายของเขาปั่นป่วนไม่ใช่เพราะเขาได้รับบาดเจ็บ แต่เป็นเพราะเขากำลังดูดกินและดูดซับพลังสายเลือดของผู้เข้าแข่งขัน จากเผ่าพันธุ์จระเข้กาลเวลา ด้วยความเร็วที่เร็วเกินไปท้ายที่สุด นี่คือพลังสายเลือดของมหาอำนาจสูงสุดระดับที่ 9 การกลืนกินมันด้วยความเร็วเช่นนี้สร้างความกดดันอย่างมากให้กับถังซาน โชคดีที่เขาทำเสร็จแล้ว หลังจากการกลืนกินครั้งนี้เขาก็มั่นใจว่าจะผลักดันสายเลือดจระเข้กาลเวลาของเขาไปสู่ระดับที่ 9 ก่อนหน้านี้จะไม่มีปัญหาเรื่องสายเลือดไม่เพียงพอ ปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงและเหมยกงจือในอากาศก็หยุดชั่วคราวในขณะที่ร่างของผู้เข้าแข่งขันจากสายเลือดจระเข้กาลเวลาระเบิด เหมยกงจือเฉยชาวเล็กน้อยและเจตนาดาบอันกดขี่ข่มเหงของปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงแต่เดิมก็ยุ่งเหยิงเล็กน้อยในทันทีคู่ต่อมาก็เห็นถังซานที่รักษาร่างกายของเขาให้มั่นคง เงยหน้าขึ้นมองพวกเขาในอากาศ แผ่นวงเวทเคลื่อนย้ายในพริบตาในมือขวาของถังซานก็ถูกยกขึ้นเช่นกัน เสียงกรีดร้องอย่างไม่เต็มใจออกมาจากปากของเขา ปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงกระพือปีกสายดาบยาวและทะลุรอยแตกอวกาศที่โจมตีมันในทันทีและมันก็ถูกกำจัดออกโดยตรงจากเวทีการแข่งขัน ไม่เคยคิดว่าจะสามารถแข่งขันกับผู้ต่อสู้สองคนได้ด้วยตัวเอง โดยเฉพาะคู่ต่อสู้คนหนึ่งที่สามารถฆ่าเพื่อนของตัวเองได้ในทันที ในที่นั่งของผู้ชม เหมาเหวินโวหันกลับมาและตบโต๊ะต่อหน้าพ่ออย่างแรง ใช่ ในที่นั่ง VIP โต๊ะมีผลไม้และอาหารมากมายวางอยู่ ท่านเห็นไหมท่านพ่อท่านเห็นไหม ถ้าไม่ใช่เพราะผิวหยาบกร้านของข้า ท่านคงจะไม่เจอลูกชายของท่านแล้ว เรารู้ไหมว่าอีกฝ่ายโหดร้ายเพียงใด การป้องกันของจระเข้กาลเวลาก็ไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น พ่อของเหมาเหวินวูตบหัวมันอีกครั้งและพูดว่าเจ้ากล้าดียังไงมาทุบโต๊ะของข้า คือว่าข้า การสนทนาระหว่างพ่อกับลูกไม่ได้ส่งผลกระทบต่ออารมณ์ของขุนนางราชวงศ์ที่โต๊ะ VIP รอบตัวพวกเขา ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือชัยชนะอย่างรวดเร็ว ดังที่เหมาเหวินวูกล่าวไว้ มนุษย์คนนี้ดูแปลกมากและไม่สามารถเข้าใกล้เขาได้ เผ่าพันธุ์จระเข้กาลเวลาแพ้ในสถานการณ์นี้ใครกล้าพูดว่าการป้องกันของพวกเขาแข็งแกร่งกว่าช้างแมมมอธ ผู้นำเผ่าพันธุ์ของจระเข้กาลเวลาก็อยู่ที่โต๊ะ VIP ในเวลานี้และใบหน้าของมันก็จมลงราวกับน้ำเดิมทีเผ่าพันธุ์จระเข้กาลเวลาเป็นเผ่าพันธุ์ที่หายากมาก แต่เยาวชนชั้นยอดของเขาก็ถูกฆ่าตายเช่นนี้ แล้วมันจะไม่โกรธได้อย่างไร แต่กฎของสนามการแข่งขันยังคงอยู่ไม่ว่าจะโกรธแค่ไหน ก็ไม่สามารถทำอะไรบุ่มบามได้ ในตอนท้ายของเกมเหมยกงจือลงมาจากท้องฟ้า และลงมาที่ข้างๆถังซานด้วยอากาศบางเบา เธอไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับการฆ่าจระเข้กาลเวลาของถังซาน เธอไม่เคยเสแสร้งเลย มนุษย์ต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด ในฐานะทาสภายใต้การกดขี่ของปีศาจและภูตวิญญาณมากมาย ไม่มีใครรู้ว่ามีมนุษย์กี่คนที่เสียชีวิตด้วยน้ำมือของพวกมัน เธอยังฆ่าปีศาจอีกด้วย มันจบลงก่อนที่ข้าจะได้แสดงผลงานของข้า ทักษะดาบของผู้ชายคนนั้นค่อนข้างทรงพลัง เหมยกงจือพูดด้วยเสียงต่ำพร้อมกับบ่นบางอย่าง ถังซานยิ้มแล้วพูดว่าคราวหน้า ข้าจะให้เจ้าอวดของดีมากกว่านี้ ตอนนี้เขาอารมณ์ดีแล้วในเวลานี้อาจกล่าวได้ว่าสายเลือดผนึกของจระเข้กาลเวลาสามารถช่วยให้เขาได้ทันท่วงที สิ่งนี้ทำให้เขามีความคิดบางอย่างเกี่ยวกับการยกระดับพลังยุทธของเขาเป็นระดับที่ 9 เมื่อกลับไปที่เมืองเคอรีในภายหลัง จะต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมาย ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเหมยกงจือที่จะก้าวไปสู่จุดสูงสุด นอกจากนี้ยังต้องการให้เขามีพลังที่แข็งแกร่งขึ้น เพื่อปกป้องเหมยกงจือที่ระดับที่ 9 ดูเหมือนว่าเขาจะพร้อมที่จะบุกทะลวงจริงๆ จากนั้น เขาจะพัฒนาผนึกสายเลือดแต่ละผนึกของเขาเป็นระดับ 9 โดยเร็วที่สุด เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่จะไปถึงระดับเทพ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ